บริษัท ไมโครลิสซิ่ง จำกัดมหาชนของเราให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถบรรทุกมือสองแล้วก็ปัจจุบันได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เรียบร้อยแล้ว ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการขยายธุรกิจเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับโดยธุรกิจแรกที่เราได้เริ่มขยายก็คือบริษัท microinsurebroker ซึ่งให้บริการการประกันภัย อีกบริษัทหนึ่งที่เราก่อตั้งถัดมาก็จะเป็นบริษัท Micro Plus ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ใหม่ ส่วนอีกบริษัทหนึ่งที่กำลังอยู่ระหว่างในการเซตระบบ แล้วก็ในการเริ่มให้บริการก็คือบริษัท Microfin ซึ่งให้บริการในเรื่องของธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็จะเป็นในเรื่องของสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ ตอนนั้นที่ผมเข้ามาในตอนปี 2018 เนี่ยระบบพื้นฐานโครงสร้างทาง IT หรือ Infrastructure เนี่ยยังค่อนข้างไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของปริมาณงานที่เราจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นในช่วง การเติบโตของทางบริษัท เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการระบบที่มีความยืดหยุ่น นะฮะสามารถที่จะสเกลขึ้นไปพร้อมกับปริมาณงานของบริษัทได้นะครับและในอีกจุดหนึ่งก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยของระบบนะฮะที่เราต้องมีความมั่นใจในเรื่องของ Infrastructure ของระบบเอง อีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของความพร้อมใช้งาน เพราะว่าปัญหาของ IT เนี่ยบางทีเนี่ยปัญหาเรื่องของการที่เสียบ่อย หรือพอเซิร์ฟเวอร์ down ทีเนี่ยต้องหยุดทำงานไป 1-2 วันกว่าที่ระบบจะกู้กลับมาใช้งานใหม่ได้ ในจังหวะนั้นเองเนี่ยเราก็ได้ไปพูดคุยกับบริษัท Nuttanix ได้ดูใน solution ในเรื่องของ Hyper Converged Infrastructure หรือ HCI มันจะทำให้เรื่องของการบริหารงานในฝั่งที่เป็นเรื่องของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันสามารถทำได้สะดวกขึ้นรวดเร็วขึ้นนะครับและในจังหวะนั้นเองเราก็เป็นช่วงจังหวะที่เราขยายงานนะครับจาก 12 สาขาเนี่ยเราขยายสาขาเพิ่มขึ้นเป็น 25 สาขา เพื่อที่จะให้รองรับทั้งสาขาที่เพิ่มขึ้นจำนวน transaction ที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็จำนวนธุรกิจที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเนี่ยซึ่งพอได้ในเรื่องของ solution ของทาง Nuttanix ที่เป็น Cloud Platform เนี่ยมันก็ทำให้ ระบบเราสามารถที่จะรองรับปริมาณงานที่เพิ่มมากขึ้นกว่า 3 เท่าได้นะฮะในช่วงที่ผ่านมา ตามปกติเนี่ยถ้าเรามีการเพิ่มในเรื่องของ Infrastructure หรือ Server เพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมีความจำเป็นต้องจ้างบุคลากรเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่พอเราหันมาใช้ solution ของทาง Nuttanix เนี่ยด้วยความง่ายความเรียบง่ายของระบบ แล้วก็เรื่องของการ Automation นะฮะมันทำให้เราสามารถที่จะขยายระบบงานได้ โดยที่ไม่มีความจำเป็นต้องเพิ่มบุคลากรในส่วนงานของ IT แล้วก็การรองรับระบบงานที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ย นอกจากจะเรียบง่ายแล้วมันยังมีความปลอดภัยมั่นคง อีกจุดหนึ่งที่เป็นประเด็นก็คือในเรื่องของ site สำรองที่เรามีความจำเป็นต้องมีนะครับเพราะว่าข้อมูลของลูกค้าของเราเนี่ยมีความสำคัญมาก เราจำเป็นต้องมีการ backup ไปที่ site สำรอง เราก็ได้เอา solution ของ Nuttanix เนี่ยเข้ามาใช้ทั้งที่สำนักงานใหญ่ที่ Head Office เอง แล้วก็ที่ site สำรองหรือ DR site ของเรา โดยในช่วงก่อนที่เราจะนำ solution ของ Nuttanix เข้ามาใช้เนี่ยในการที่ backup ข้อมูล ไปที่ไซต์สำรอง และการกู้ข้อมูลกลับมาเนี่ยมันกินเวลาค่อนข้างนานมาก บางทีใช้เวลาถึงครึ่งวันนะครับ แต่พอเราเอา solution ของ Nutanix เข้ามาปรับใช้กับระบบของบริษัทเนี่ยมันทำให้ช่วยลดเวลาจากครึ่งวันตรงนี้ลงมาเหลือประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้น เราพูดได้อย่างมั่นใจว่า Nutanix Cloud Platform สามารถที่จะตอบโจทย์ทุกความต้องการของเราได้อย่างแท้จริงครับ